สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการตะลุยธรรมชาตินะครับ กับผม Anukoon Sorn-ek ครับ เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ เราได้พาท่านผู้ชมไปชมถ้ำที่มีความสวยงามอันดับต้นของเมืองไทยแล้วนะครับ และในครั้งนี้ครับหลังจากที่ทีมสำรวจนะครับ ได้เดินทางสำรวจตามห้วยลำคลองงูนะครับ ในส่วนปลายสุดเนี่ยมีการพบเสาหินที่อยู่ในถ้ำที่มีความสูงอันดับต้นของโลกเลยนะครับ มีความสูงถึง 62.5 เมตร และในส่วนด้านบนนะครับของเหนือถ้ำนกนางแอ่นขึ้นไปเนี่ยมีการพบถ้ำอีกถ้ำหนึ่งซึ่งภายในถ้ำเนี่ยมีความยาวอยู่ที่เกือบ 3 กิโลเมตรทีเดียวครับ และนักสำรวจได้ค้นพบน้ำตกในชั้นต่างๆของถ้ำลองติดตามดูครับว่าการสำรวจของทีมสำรวจเนี่ย จะผ่านเส้นทางที่ยากลำบากขนาดไหน แล้วสิ่งที่มีคุณค่าเหล่านั้น มันคืออะไร เดี๋ยวเดินทางไปพร้อมกันเลยครับ ที่อาณาจักรกลางป่านะครับ บริเวณทางใต้ของทุ่งใหญ่นเรศวรซึ่งมีต้นน้ำมาจากทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตกนะครับ จะปรากฏห้วยลำคลองงูนะครับ ไหลลงมาจาก ทางเหนือลงมาทางใต้นะครับ ผ่านโตรกเขาแล้วก็ผ่านถ้ำหลาย ๆ ถ้ำไม่ว่าจะเป็นถ้ำน้ำนางแอ่นถ้ำน้ำ และถ้ำนี้ก็เช่นกันนะครับ นี่เป็นส่วนท้ายสุดของห้วยลำคลองงู ซึ่งหลังจากห้วยลำคลองงูมุดหายลงใต้ดินแล้วจะมาปรากฏอยู่ในถ้ำส่วนในสุดเสร็จแล้วก็จะไหลออกมาบริเวณนี้ก่อนที่ลงเขื่อนศรีนครินทร์ภายใน 16 ปีที่ผ่านมานะครับกรมป่าไม้ร่วมกับทีมสำรวจนานาชาติได้ร่วมสำรวจ พื้นที่แห่งนี้แล้วก็เรามาพบถ้ำนี้ภายในเนี่ยเราพบเสาหินที่สูงที่สุดในโลก ซึ่งมีความสูงมากกว่าที่อื่น ๆ ที่ปรากฏในการสำรวจของนักสำรวจทั่วโลก หลังจากที่เราว่ายน้ำผ่านแก่งในถ้ำเสาหินมานะครับ ประมาณ 3 แก่ง แล้วระหว่างเส้นทางเนี่ยบริเวณหินถล่มเนี่ยเราพบกับชิ้นส่วนกระดูกนะครับ ที่เป็นฟันกรามของชิ้นส่วนมนุษย์นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ตรงกลางถ้ำของถ้ำเสาหิน ซึ่งเป็นที่ตั้งของเสาหินที่สูงที่สุดในโลกครับ เสาหินในถ้ำถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับที่ ค้นพบไม่ได้ง่ายๆนักนะครับ เพราะว่าการพบเสาหินจากทั่วโลกเนี่ยที่มีขนาดใหญ่ที่ติดอันดับโลกนะครับ ก่อนมีการสำรวจที่นี่เนี่ยเราพบที่จีนมีความยาวประมาณ 45 เมตร พอปี 1997 เนี่ยหลังจากที่กรมป่าไม้และทีมสำรวจถ้ำนานาชาติได้ลงสำรวจในพื้นที่นี้ เราพบถ้ำเสาหินและมีเสาหินในถ้ำเนี่ยตอนนั้นเราใช้เทคนิคตรีโกณในการวัดความสูงนะครับโดยดึงเทปแล้วก็วัดองศาขึ้นไปสูงสุดของบนยอดเสาหินปรากฏว่าความสูงขนาดนั้นวัดได้อยู่ที่ประมาณ 61 เมตรแต่ว่าความยาวในขณะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถบันทึกลงกินเนสบุ๊กได้เพราะว่าการวัดยังไม่เป็นวิทยาศาสตร์ ดังนั้นในปี 1998 เนี่ยดีนสมาร์ทกับผมได้เข้ามาวัดเสาหินอีกครั้งโดยใช้บอลลูนมัดกับเชือกนะครับเป็นลูกโป่งอัดบอลลูนก๊าซไฮโดรเจนมัดกับเชือกแล้วก็ปล่อยขึ้นไปด้านบนแต่ว่า เราสามารถปล่อยขึ้นไปได้สูงเพียงแค่ 40 เมตรเท่านั้นเองกระแสลมด้านบนเนี่ยมีความแรงมากเราไม่สามารถวัดในปีนั้นได้ ในปีถัดมานะครับปี 1999 เรากลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะวัดความสูงโดยใช้ก๊าซฮีเลียมอัดกับบอลลูนแล้วก็ปล่อยขึ้นไปจนกระทั่งถึงจุดสูงสุดของเพดานถ้ำด้านบนเสาหินทำให้เราทราบได้ว่าความยาวของเสาหินในถ้ำนี้นะครับ มีความสูงอยู่ที่ประมาณ 62.5 เมตรนะครับซึ่งลบสถิติเสาหินในประเทศจีนลงในที่สุด เสาหินในโลกส่วนใหญ่นะครับได้มีการแตกหักและถล่มลงมา แต่ว่าโชคดีนะครับเพราะว่าประเทศเรายังไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่มีแผ่นดินไหวรุนแรงมากนักเพราะฉะนั้น เสาหินนี้ในปัจจุบันก็ยังคงอยู่ให้เราได้เห็นจวบจนกระทั่งทุกวันนี้ครับ ตอนนี้เรากลับออกมาเห็นปากถ้ำข้างหน้าแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลงน้ำในแก่งนะครับแล้วก็ลอยคอตามกระแสน้ำแล้วไปขึ้นตรงจุดนู้น ที่เห็นด้านหลังผมนะครับก็คือถ้ำใหญ่ที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติลำคลองงูนะครับถ้ำใหญ่เนี่ยมีการค้นพบปีแรกตั้งแต่ปี 1997 ตอนทีมสำรวจนานาชาติมาสำรวจที่นี่ครั้งแรกนะครับก็ราวๆประมาณ 15 ปีที่แล้ว นักสำรวจได้ว่ายน้ำลอยคอตามเส้นทางตั้งแต่ window ที่1นะครับผ่าน 2 3 4 5 จนมาถึง window ที่6นะครับแล้วก็พวกเขาตามน้ำเข้าไปสำรวจบริเวณจุดน้ำมุดของถ้ำนกนางแอ่นที่ window ที่6ทางด้านนู้นนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมีนักสำรวจบางกลุ่มนะครับได้ปีนกลับขึ้นมาแล้วก็มาเห็นปากถ้ำ ซึ่งอยู่ใต้ร่มไม้เนี่ยเขาก็เลยเข้ามาสำรวจแล้วพบว่าถ้ำที่เนี่ยเป็นถ้ำที่มีขนาดใหญ่โตมากแล้วก็โถงถ้ำทีมสำรวจวัดได้เนี่ยประมาณ150 เมตร ซึ่งพอเข้าไปเทียบข้อมูลกันในเครือข่ายของนักสำรวจถ้ำทั่วโลกแล้วปรากฏว่าถ้ำใหญ่นะครับได้รับการบันทึกไว้ในข้อมูลของ NSS นะครับก็คือสมาคมถ้ำที่อเมริกาว่าเป็นถ้ำที่ใหญ่ติดอันดับ1ใน 5 ของโลกนะครับเมื่อปี 1998 พอหลังจากนั้นมาไม่เคยมีนักสำรวจทีมไหนเข้ามาสำรวจนี่หลังจากนั้นอีกเลยจนกระทั่งมา 15 ปีให้หลังเราเข้ามาสำรวจถ้ำใหญ่ครั้งหนึ่งเพื่อดูการเปลี่ยนแปลงของถ้ำใหญ่ ว่าถ้ำใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงไปไงแล้วก็มีร่องรอยของนักสำรวจอื่นๆหรือคนอื่นๆได้เข้ามาเที่ยวชมถ้ำแห่งนี้หรือเปล่า ในสมัยก่อนนะครับถ้ำใหญ่เนี่ยถือได้ว่าอยู่ในระบบถ้ำของถ้ำนกนางแอ่นก็คือ ก่อนที่จะมีการถล่มของเพดานถ้ำจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ น้ำในลำคลองงูทั้งหมดนะครับพอมาถึงวิดีโอที่6แล้วจะไหลเข้ามาที่ถ้ำใหญ่แล้วก็มุดหายไปใต้ดินบริเวณนี้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเปลี่ยนทางไหลเข้าไปบริเวณท้ายสุดของถ้ำ หลังจากนั้นนะครับลักษณะทางธรณีที่เกิดการพัฒนาของโถงถ้ำเนี่ยทำให้ทางน้ำใต้ดินเปลี่ยนสายไปนะครับเพราะฉะนั้นห้วยลำคลองงูที่ไหลมาในลำน้ำแถบนี้ทั้งหมดนะครับจะไหลเข้าบริเวณน้ำมุดแล้วก็ถ้ำใหญ่ก็ล้างจากสายน้ำที่ไหลเข้ามาในถ้ำ อาจจะมีแค่บางช่วงช่วงฤดูฝนเท่านั้นที่ปริมาณน้ำที่ไหลเข้าถ้ำฝั่งด้านนู้นเนี่ยไหลเข้าเยอะมากจนระบายไม่ทันสุดท้ายก็จะเข้ามาที่ถ้ำใหญ่เพื่อช่วยระบายเป็นโครงข่ายที่2นะครับเพื่อรองรับของลำห้วยลำคลองงู ตอนนี้เรามาถึงปากถ้ำ ตรงทางเข้าของถ้ำน้ำตกนะครับซึ่งจะต้องเอาออฟโรดเข้าไปแต่ว่าประตูล็อก เพราะนั้น เราจะต้อง เดินเท้าเข้าไปน่าจะประมาณ สัก 5-6 กิโลเมตร นะครับตามมา
ที่เธอเคยบอกเอาไว้ ฉันจะหาทางไปอยู่แห่งไหน จะไกลสุดฟ้าหรือไกลเพียงไหน ต่อให้แข่งขาฉันเดินไม่ไหว อาจจะหกล้มคลุกคลานเพียงใด แต่ก็จะไปให้ถึงปลายทางจะอีก
หลังจากจุดจอดรถนะครับที่เราจอดเอาไว้ริมถนนด้านนอกเนี่ยเราเดินมาถึงจุดนี้ประมาณ4 กิโลเมตรนะครับก็คือเส้นทางอาจจะค่อยๆเลาะเส้นทางป่าลงมาถึงลำห้วยข้างล่าง
ใหญ่
จุดนี้คือห้วยลำคลองงูนะครับซึ่งเป็นจุดแยกระหว่างเส้นทางที่จะไปถ้ำนกนางแอ่นตรงบริเวณน้ำมุดทางด้านนี้นะครับก็คือเราจะต้องลอยคอตามน้ำไปประมาณสัก1 กิโลเมตร แต่วันนี้เราจะเข้าไปดูถ้ำน้ำตกก็คือเราต้องสวนน้ำขึ้นไปอีก1 กิโลเมตรเพื่อที่จะไปถึงปากถ้ำน้ำตกนะครับซึ่งเส้นทางที่ลงมาเนี่ย ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครมาหลายปีมากนะครับเพราะว่าเส้นทางรกมาก เดี๋ยวเราจัดสัมภาระจัดของก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเดินสวนน้ำขึ้นไป ตอนนี้เรามาถึงถ้ำน้ำตกแล้วนะครับ น้ำตกที่เห็นด้านหลังของผมนะครับ จะไหลออกมาจากถ้ำน้ำตก ซึ่งมีความยาวประมาณ 3 กิโลเมตร ข้างในเนี่ยจะมี 2 ห้วยแยกนะครับ ก็คือห้วยทางด้านขวามือกับซ้ายมือ ห้วยขวามือเนี่ยจะมีชั้นน้ำตกลดหลั่นกันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครเข้าไปที่ถ้ำน้ำตก section ด้านขวาเนี่ยจะต้องปีนน้ำตกที่สูงที่สุดมีความสูงประมาณ 20 เมตร แล้วก็ทางซ้ายจะเป็นโถงที่มีพวกหลอดหินย้อย แล้วก็หินที่เป็น flowstone ที่มีความสวยงาม การสำรวจพบปากถ้ำนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องยากลำบากแล้วครับ เพราะว่านักสำรวจเนี่ยต้องว่ายน้ำล่องน้ำมาจากทางเหนือนะครับ จนมาถึงหน้าถ้ำเนี่ยถึงพบว่ามีน้ำตกไหลออกมา แต่บริเวณด้านบนเนี่ยมันจะเป็นหน้าผา เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความสงสัยนักสำรวจก็เลยปีนขึ้นมา สุดท้ายก็พบว่ามีลำธารใต้ดินซุกซ่อนอยู่ และหลังจากนั้นเนี่ยทีมสำรวจได้เข้ามาสำรวจถ้ำนี้นะครับ เส้นทางที่เข้ามาถือว่ามีความยากลำบากมาก เพราะต้องผ่านน้ำตกหลาย ๆ ชั้น จนในที่สุดแล้วนักสำรวจได้เข้าไปสำรวจจนถึงส่วนในสุดของถ้ำน้ำตกแห่งนี้ และพบว่าความยาวของถ้ำน้ำตกมีความยาวถึง 3,000 เมตร และที่สำคัญที่สุดก็คือมีน้ำตกลดหลั่นกันลงมาถึง 17 ชั้นด้วยกันนะครับ และชั้นสูงสุดก็คือชั้น 20 เมตร ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเราเรียกว่า ม่านเบคอนภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Bacon Formation เป็นลักษณะหินงอกหินย้อยอีกลักษณะหนึ่งที่เกิดขึ้นจาก flowstone แล้วก็มันมีการสะสมตัวเป็นม่านเสร็จแล้วเนี่ยน้ำก็จะไหลตามครีบลงมา หลังจากนั้นมันก็สะสมตัวออกมาเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็น แผ่นเหมือนแผ่นเบคอนที่เราเห็นอยู่นะครับ ถ้าเราเห็นตะกอนลักษณะนี้นะครับภายในถ้ำหมายความว่าบริเวณด้านบนเนี่ยจะมีลำห้วยย่อยซึ่งนำพาเอาน้ำที่มีส่วนผสมของแคลเซียมไบคาร์บอเนตลงมาตกตะกอนอีกครั้ง อยู่ฝั่งซ้ายนะออกไปแล้วอยู่ฝั่งซ้าย มันมีที่เราเข้าด้านนี้ หลังจากทีมสำรวจนะครับได้ฝ่าผ่านน้ำตกชั้นต่างๆของถ้ำ น้ำตกเข้ามาแล้วจนกระทั่งถึงห้วยแยกทางขวามือเนี่ยสุดท้ายเขาจะเจอกับน้ำตกที่อยู่ข้างหลังผมนะครับมีความสูงอยู่ที่7 เมตรเราพบน้ำตกแบบนี้ในหลายๆชั้นของถ้ำน้ำตกเนี่ยมีจำนวนทั้งหมดถึง17น้ำตกทีเดียวครับและชั้นสูงสุด จะอยู่ที่20 เมตรนะครับซึ่งจะอยู่โซนในสุด แล้ววันนี้นะครับเราคงไม่มีเวลาพอสำหรับการสำรวจต่อไปแล้วเพราะว่าตอนนี้เวลา 6:30 แล้วเราต้องรีบกลับออกไปที่รถไม่งั้นจะมืดก่อนนะครับหวังว่าคราวหน้านะครับเราจะเอา ภาพแล้วก็การทำงานของทีมสำรวจที่เข้าไปสำรวจน้ำตกด้านในมาฝากท่านผู้ชมเดี๋ยวเราคงต้องกลับแล้วครับ ในช่วงการสำรวจที่ผ่านมาในหลายวันนะครับ พวกเรารู้สึกได้ถึงอันตรายและความยากลำบากที่ทีมสำรวจจะต้องเจอ ผมคิดว่าท่านผู้ชมคงรู้สึก อย่างเดียวกันนะครับก้าวย่างแรกของนักสำรวจที่เข้าไปในอาณาจักรใต้พิภพเนี่ยอาจจะเทียบความสำคัญไม่ได้กับก้าวย่างแรกบนดวงจันทร์นะครับ แต่ว่าคุณค่าความสำคัญของมันเนี่ยอยู่ที่การก้าวล่วงเข้าไปเริ่มต้นทำความเข้าใจในอาณาจักรใต้พิภพ อย่าลืมนะครับติดตามชมการสำรวจดีๆสาระความรู้ทางธรรมชาติวิทยาได้ใหม่ในรายการตะลุยธรรมชาติ สำหรับวันนี้ผม Anukoon Sorn-ek คงต้องขอตัวไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ไป สุดขอบฟ้าและน้ำกว้างใหญ่ โลกใบนี้สวยงามเพียงใด ที่ที่ฉัน นั้นไม่เคยไป จะไปถึงให้เธอชื่นใจ อีกกี่วัน ที่เราจะผูกจะพันรักกันดี อีกกี่ปี ที่โลกของเราใบนี้จะไม่ร้อนเกินไปอยู่แห่งไหน จะไกลสุดฟ้าหรือไกลเพียงไหน ต่อให้แข่งขัน